สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หัวข้อนี้คือข่าวสารจากพระพรหมเนาะ มาดูกันนะคะว่าพระพรหมนะเทวพรหมหรือว่าพระพรหมเทวาก็ได้นะ จะบอกข่าวสารอะไรให้กับชาวราศีกันลัคนากันได้รู้บ้างในช่วง 1-2 เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเลย มา ดูกันนะคะ จะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ท่านอยากจะบอกจะเตือนก็ได้ทั้งนั้นนะคะมาขอพลังงานชาวราศีกันลัคนากันดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ มาดูกัน ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ เทวพรหมจะบอกข่าวสารอะไรให้คุณได้รู้มาดู ใบแรกคือพระขันธกุมารนะคะ มาดูต่อ โอ้ทวารกาล่มสลาย นางอัปสรนะคะ แล้วก็หนุมานเผากรุง อัศวัตถามา อัศวัตถามาใช่ไหมใช่นะคะ ชาวราศีกันลัคนากันเดี๋ยวแม่หมอเลื่อนไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ สิ่งที่พระพรหมอยากจะบอกคุณจริงๆสิ่งที่เห็นเลยนะ มันเหมือนกับว่าท่านเตือนมากกว่าเนาะ เตือนในเรื่องของอารมณ์นะคะ ในเรื่องของอารมณ์การเอาแต่ใจหรือการทำอะไรที่บางทีเนี่ยมันขาดในเรื่องของสติความยั้งคิด หรือจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันกันซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีใครชนะมันแพ้ทั้งคู่ มันจะเป็นอาการนี้นะมันแพ้ทั้งคู่เห็นไหมทวารการล่มสลาย มันเหมือนกับว่าแม่หมอจะยกตัวอย่างนะ เช่นคุณทำธุรกิจหนึ่งสมมุติคุณขายอะไรก็ได้นะคะ แล้วมันเกิดสงครามราคาขึ้นแข่งขันกันตัดราคาแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วสุดท้ายใครแพ้ทั้งคู่นะคะ ทั้งคุณทั้งคู่แข่งขันทั้งคนที่แข่งสู้กันเป็นเอาเป็นเอาตาย แพ้ทั้งคู่เนี่ยแหละอันเนี้ยแม่หมอยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ หรือใครจะเกิดแบบนี้เลยก็ได้ด้วยเนี่ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยให้ใช้สติให้ใช้ปัญญาอย่าแข่งขันกันแบบเอาเป็นเอาตาย หรือว่าสร้างความเสียหายให้กับตัวเองแบบนี้ได้นะคะไพ่ทวารการล่มสลายเนี่ยบางครั้งมันบ่งบอกถึงในเรื่องของการพังทลายการเสื่อมสิ้นธุรกิจล้มนะคะ มันเป็นในเรื่องของความผิดหวัง นะทุกอย่างเสียหายนะคะ แล้วก็บ้านเรือนพังเสียหายก็ได้เกิดการตายการจบสิ้นการสูญเสียแบบนี้เป็นต้นนะคะมันเนื่องมาจากอะไรล่ะมันเนื่องมาจากในเรื่องของการแข่งขันเอาเป็นเอาตายเอาชัยชนะและอีกอย่างมันติดกับไพ่ใบนี้ด้วยนางอัปสรนะคะนางอัปสรนี่ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของการถูกหลอกถูกชักจูงนะคะหลงผิดหูเบาเชื่อคนง่ายถูกมอมเมาให้ลุ่มให้หลงให้เชื่อในสิ่งที่ผิดทำในสิ่งที่ผิดแล้วเกิดอะไรขึ้น ใบที่31คุณดูนะหนุมานเผากรุงคุณดูซิว่ามันวอดวายขนาดไหนมันจะทำให้เกิดความเสียหายที่กว้างขวางและยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรอย่าเชื่อใครง่ายๆตั้งสติคิดให้ดีๆนะคะบางคนเจอยุแยงตะแคงรั่วนะคะทำให้คุณเกิดความเสียหายทำให้คุณ เกิดอารมณ์โมโหโทโสแล้วไปพังพินาศไปทำลาย <coughs> คนอื่นแบบนี้ก็ได้หรือไปทำลายข้าวของคนอื่นให้พินาศแบบนี้ก็ได้ นะคะอีกอย่างหนึ่งคือระวังในเรื่องของฟืนไฟ นี่แบบนี้นะความใจร้อนความวู่วาม บ้านพังรถพังซ่อมบ้านซ่อมรถเนี่ยเกิดเหตุแบบนี้ได้หมดเลยนะคะชาวราศีกันลัคนากันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะ <coughs> เชื่อในตัวเองความคิดตัวเองแต่ต้องเป็นความคิดที่ถูกด้วยนะ <laughs> นะคะบางคนอย่างที่บอกก็แหละไปเชื่อคนอื่นนะคะให้คนอื่นยุแยงตะแคงรั่วจนตัวเองลุกเป็นไฟอ่ะลุกเป็นไฟเกิดความเสียหายขึ้นทั้งตัวเองแล้วทั้งกับคนอื่นด้วย ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะมีไพ่อัศวัตถามาขึ้นมาบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงในเรื่องของการใช้สติและปัญญา รู้สึกว่าไพ่จะบอกแบบนี้เกือบจะทุกราศีเลยนะเยอะมากๆนะคะไม่รู้เป็นเพราะหน้าร้อนหรือเปล่าเนาะ <laughs> มันเป็นเพราะหน้าร้อนหรือเปล่าเนาะคนถึงได้ทำอะไรรุ่มร้อนตามอารมณ์แบบเนี้ยนะไพ่อัศวัตถามาบ่งบอกถึงให้ใช้ในเรื่องของสติปัญญาปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ความเก่งกล้าสามารถของตัวเองอ่ะแบบนี้เป็นต้น นะคะแล้วก็ใช้ในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะ <coughs> แบบนี้นะคะจะได้เป็นที่รักที่ใคร่ที่ชอบพอของคนอื่นที่ส่งเสริมสนับสนุนแบบนี้ นะใช้ในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบให้มากแบบนี้ไม่งั้นนะเดี๋ยวจะมันผิดพลาดไปทำอะไรที่เกิดความเสียหายเราไปทำเขาได้เขาก็มาทำเราได้แบบนี้สุดท้ายเป็นไงพังทั้งหมด นี่มันพังทั้งหมดมันเป็นแบบนั้น อ่ะมาดูกันต่อนะคะ พระพรหมจะบอกข่าวสารอะไรอีกนะคะ บางคนนะยุแยงตะแคงรั่วแล้วบ้านแตกแบบนี้ได้นะบ้านแตกเลยทะเลาะกันเลยเป็นฟืนเป็นไฟเลยเนี่ยแบบนี้ได้มันเป็นไปได้หมดนะคะใบแรกคือพระนารายณ์บารจีมาดูต่อค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะกระเด็นเลย พระกฤษณะนะคะ อันนี้เหมือนจะเปิดโหมดเรื่องดีๆบ้างละ <laughs> อุ้ยเอ๊ะอะไรเนี่ย ชาวราศีกันพลังงานรุนแรง นะรุนแรงสิเพราะว่าเป็นหนุมานเผากรุงเลยนะนี่พระอินทร์มาดูต่อค่ะ มีเรื่องร้ายก็ต้องมีเรื่องดีนี่พระนางปราวตีแล้วก็อะไรศึกรามายณะ มีปัญหาแน่นอนแหละนะสิ่งที่เห็นน่ะมันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งน่ะเห็นไหมนะคะมีข้าศึกศัตรู <laughs> มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการต่อสู้สู้รบหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการแย่งชิง ได้ไหมนะ มันจะเป็นประมาณนี้แหละนะคะในเรื่องของปัญหาความวุ่นวายเกิดขึ้นความเครียดเกิดขึ้นบางคนอาจจะเครียดกับหนี้กับสินก็ได้บางคนเครียดกับคนนะคะถูกหักหลังถูกหลอกลวงแบบนี้เป็นต้น เนี่ยได้หมดเลย มาดูเรื่องดีๆกันบ้างนะคะถึงแม้ปัญหามันจะเกิดขึ้นนะแต่ชาวราศีกันลัคนากันก็ยังมีในเรื่องของความดวงดีหรือว่ามีในเรื่องของความโชคดีนั่นเอง บางคนไปขอพรมานะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินอะไรแบบนี้นะไพ่พระนารายณ์บารจีมาเลยใบแรกนะคะบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงความร่ำรวยกองเงินกองทองความสมหวังความสุขนะคะคนเมตตาเทวดาอุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การช่วยเหลือเทพประทานพรนี่มันจะเป็นเรื่องแบบนี้เลยนะคะมาพันธเกตมาเป็นชุดนะคะ เดี๋ยวคุณจะพบโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินโอกาสในเรื่องของการทำเงินการสร้างเงินอะไรแบบนี้โอกาสของความร่ำรวยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะเห็นเส้นทางเยอะแยะมากมายเลยจะทำทางนั้นก็ได้เงินทางนี้ก็ได้เงินทำอะไรก็ได้มันจะเป็นแบบนี้นะคะหรืออีกสำหรับบางคนโชคลาภเข้ามาหลายทางแบบนี้ก็ได้มีเงินเข้ามาหลายทาง นะคะ ในเรื่องของการเงินดีไพ่นี้คือเลข56 56คือคู่ทรัพย์คู่โชคด้วย นะคะคู่ทรัพย์คู่โชคคู่ของความสำเร็จเป็นอย่างดีคู่สติปัญญาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยนะคะแล้วก็มีดาวพระศุกร์ขึ้นมา บ่งบอกถึงอะไรความสุขกายสบายใจ จะเป็นแบบนั้นนะคะความสุขกายสบายใจความมีเสน่ห์ความรื่นรมความรักความสุขความสมหวัง นะคะ บางคนก็ในเรื่องของจินตนาการก็ได้เป็นในเรื่องของบางคนทำงานด้านจินตนาการจะทำเงินได้เยอะมากๆเลยนะ จินตนาการงานสร้างสรรค์งานใช้ครีเอทีฟความคิดหรือว่าบางคนเป็นงานใช้เสียงนะคะพ่อค้าแม่ขายหรือว่านักการเขาเรียกอะไรนะ นักร้องนักร้องนะก็ได้เหมือนกันนะคะ ติดกับไพ่พระอินทร์ด้วยนะแม่หมอบอกเลยว่ามันเป็นในเรื่องของบุญบารมีนะคะบุญบารมีส่งผลไพ่พระอินทร์เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับอำนาจบารมีที่ยิ่งใหญ่นะคะความอุดมสมบูรณ์การเจรจาสื่อสารการได้รับข่าวดีนะคะสำหรับบางคนบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมได้ด้วยนะช่วงนี้เป็นเหมือนกับว่า คุณจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เร็วไหวพริบดีมากๆนะคะเข้าใจอะไรก็ได้ง่ายปรับตัวก็เร็วมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการนะมีความคล่องแคล่วว่องไวของสติปัญญาเฉลียวฉลาดในการทำงานทุกอย่างเลยเนี่ยจะเป็นแบบนั้น ไหวตัวเร็วปราดเปรื่องนี่จะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะพลิกแพลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีได้เก่ง นี่นะคะมีไพ่พระอินทร์ขึ้นมาดีมากๆนะไพ่ใบนี้ก็เช่นกันนะใบที่29นะคะก็ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของการขอพรนะคะ ขอพร หรือบำเพ็ญเพียรก็ได้บ่งบอกถึงการบำเพ็ญเพียรนั่งสมาธิแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับบางคนบางท่านมีเกณฑ์การไปปลีกวิเวกนะไปปลีกวิเวกไปประพฤติไปปฏิบัติธรรมแบบนี้ก็ได้คนเรามันมีหลายประเภทเนาะ นั่นแหละนะอยู่ทางโลกก็วุ่นวายเห็นไหมอย่างที่บอกไปตั้งแต่5แถวแรกแต่สำหรับบางคนบางท่านหรืออีกอย่างอาจจะเป็นที่พระพรหมบอกก็ได้ถ้าจะหนีความวุ่นวายหรือสิ่งต่างๆที่ไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะหรือระงับจิตระงับใจตัวเองคือไปประพฤติปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรซะไปนั่งสมาธิซะอะไรแบบนี้นะคะ มันจะได้ช่วยยับยั้งเหตุการณ์ร้ายๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในทางโลกได้จะเป็นเพราะตัวเราก็ดีหรือจะเป็นเพราะ ศัตรูคู่อาฆาตก็ดีต้องพูดอย่างนี้ มาดูกันต่อนะคะที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร พระพรหมจะบอกข่าวสารอะไรให้กับชาวราศีกันลัคนากันนะคะผ่านไพ่สำรับนี้บ้าง พระแม่อุมาพระพุทธมาอีกแล้วนะคะ พระพุทธอ๋อยังไม่มานี่เนาะ <laughs> ลืมนึกก็มาแล้วพระพุทธพระราชสีห์นี่ขันธกุมารมาอีกแล้วนี่อันนี้ขันธกุมารมาจริงเลยเอาแล้วก็ท้าวทัตรสมาด้วยนะคะอันนี้ดีเยี่ยมต้องบอกอย่างนี้ มาดูกันเลยที่ใบแรกนะคะ ขันธกุมารก่อนก็ได้อย่างที่แม่หมอบอกไปเนอะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณมีความเก่งกล้าสามารถดีอยู่แล้วนะอย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์ที่มากแบบนี้เป็นต้นนะคะทุกอย่างต้องอยู่บนหลักเหตุผลใช้ในเรื่องของสติปัญญานะคะบางครั้งเราทำอะไรที่มันแบบว่าพระขันธกุมารเป็นไพ่เด็กไงบางครั้งมันขาดในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ความละเอียดรอบคอบแบบนี้แต่เป็นคนเก่งนะ เป็นอะไรที่เก่งกล้าสามารถมากมีวิชามีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งยังเป็นเด็กยังขาดความรอบคอบขาดความยั้งคิดเนี่ยบางครั้งมันเป็นแบบนั้นได้นะคะเราทำให้เราทำอะไรที่ผิดๆได้ โดยถูกยั่วยุอ่ะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน นะมีพระแม่อุมาขึ้นมานะคะ ขี่หลังเสือมาเลยนะคะ พระแม่อุมาขี่หลังเสือก็บ่งบอกถึงชัยชนะนั่นแหละแต่ชัยชนะนี้เนี่ยมันมาด้วยการฝ่าฟันเนาะมันมาด้วยความยากลำบากนิดนึงนะมันไม่ได้แบบว่า ง่ายๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะต้องมีอุปสรรคหรือปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเผชิญ กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยกล้าบุก แบบนี้เป็นต้น แต่ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงการที่คุณจำเป็นจะต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาเห็นไหม มีดอกบัวขึ้นมา มีแว่นขึ้นมา ทุกอย่างต้องดูให้ดีอ่ะ ต้องรอบคอบนะคะ ต้องตรวจตา ต้องรอบคอบแบบนี้เป็นต้น นะคะ แต่เป็นไพ่แห่งชัยชนะนะ เป็นไพ่แห่งชัยชนะ ไพ่แห่งบารมีอำนาจ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะ สำหรับไพ่ใบนี้ การพูดการเจรจาการค้าการขายทุกอย่างดีหมด มีเกณฑ์การเดินทางด้วย หรือการอาจจะเป็นเรื่องการติดต่อก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเป็นผู้นำนะคะ มีไพ่ราชสีห์ขึ้นมานะ เป็นไพ่แห่งผู้นำ เป็นไพ่แห่งอำนาจนะคะ เป็นไพ่แห่งบารมีอันยิ่งใหญ่อะนะคะ อันนี้ก็คือหมายบ่งบอกถึงความองอาจเหมือนกัน <laughs> บ่งบอกถึงความองอาจนะ องอาจ กล้าหาญนะ กล้าหาญชันชัยนะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ มีความเชื่อมั่นแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ต้องกล้า ต้องกล้า ต้องเด็ดเดี่ยว ต้องลุย หรือแบบอีกอย่างหนึ่งนะ ชีวิตของคุณอาจจะถูกผลักดันให้แบบอยู่ในสถานะแบบนี้ก็ได้ สถานะที่ต้องเด็ดเดี่ยว สถานะที่ต้องทะยานไปข้างหน้า เพื่อความสำเร็จ สถานะที่ต้องแบบมีความเป็นผู้นำสูงแบบนี้ก็ได้นะ ท้าวทัตรสขึ้นมาดีมาก เป็นเทพที่มีบุญญาธิการสูงมากๆนะคะ อันนี้ก็คือบ่งบอกไปด้วยบุญด้วยวาสนาด้วยบารมีนั่นแหละของคุณเองที่จะส่งผลนะคะ อำนวยอวยชัยอวยพรวิเศษให้กับชีวิตคุณประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงนะคะเป็นไพ่แห่งความเป็นสิริมงคลมากๆนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมทั้งหลายปกป้องคุ้มครองดูแลเนาะ สำหรับบางคนบางท่านที่ประพฤติปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรอย่างที่บอกนะ จะมีในเรื่องบางคนเจริญฌานเจริญญาณเนาะ จะมีญาณสัมผัสนะ ญาณพิเศษญาณอย่างรู้ที่มันเหนือกว่าบุคคลอื่นๆ จะไปได้เร็วอะเอาง่ายๆนะ จะไปได้เร็วนะคะ มีชื่อเสียงด้วยนะสำหรับไพ่ใบนี้นะ อ่ะ มาดูกันต่อพญาสุครีพ ปีระกา พลานบุญจับนางมโนลาบ่วงรักสัจธรรม สำหรับบางคนบางท่านนี่ปล่อยวางเลยนะ ทุกอย่างมันเป็นไปตามวัฏฏะสงสาร ทุกอย่างมันเป็นไปตามสัจธรรมความเป็นจริงของโลกของชีวิต แบบนี้เป็นต้น การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย คุณอาจจะได้เรียนรู้สิ่งพวกนี้ก็ได้นะ โดยเฉพาะคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ เนี่ยบางคนมีเกณฑ์บวชนะ บางคนมีเกณฑ์บวชด้วยนะคะ <coughs> แล้วก็ได้เรียนรู้การเกิดการแก่การเจ็บการตายเกิดขึ้นทุกอย่างเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงตั้งอยู่ดับไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยทุกอย่างก็จะเกิดดับ แบบนี้เป็นต้น นะคะการปล่อยวาง ได้หมดเลย เนี่ยบางคนแบบเรียนรู้ชีวิตมาจนสุดเนาะ ก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้นะมันมี สำหรับบางคนบางท่านมันมีเกณฑ์ในเรื่องของ การเริ่มต้นหรือการทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ มีปีละกาเกิดขึ้นมา อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การต่อสู้ดิ้นรนนั่นแหละอย่างที่แม่หมอพูดไปตั้งแต่ช่วงแรกคือการต่อสู้ดิ้นรนเรื่องการทำมาหากินเรื่องการสร้างฐานะ แบบเนี้ยมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นหรือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยว่างไม่ค่อยอยู่เฉยอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันแบบนี้ก็ได้นะแต่มักเจอคู่แข่ง <laughs> บอกเลยมันถึงได้มีปัญหาไงนะมักเจอคู่แข่งมักเจอคนอิจฉาริษยาอยากได้สิ่งดีๆอยากได้ของดีอยากได้อะไรจากคุณแบบนี้แต่เอาไปไม่ได้ นะบางอย่างพยายามถูกดึงถูกรั้งไม่ให้เจริญเติบโตไม่ให้แบบ อะไรแบบนี้มักถูกกลั่นแกล้งอ่ะ นะชาวราศีกันลัคนากันนะไม่อย่างที่บอกนะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะการถูกกลั่นแกล้งบ้างถูก โอ้สารพัดสารเพ นะผ่านไปได้ด้วยสติและปัญญาและกันไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกได้ด้วยถึงสติแล้วก็ปัญญาด้วยนะคะที่จะทำให้คุณผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมันไปได้เนาะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการมองโลกในแง่ดีนะคะมองโลกในแง่ดีจิตใจประเสริฐรู้จักให้แล้วก็เสียสละเนี่ยอยู่ในคุณธรรมความดีก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะผ่านไปเองแบบนี้นะคะ <coughs> ถ้ามัวแต่แรงกับแรงมันก็จบกับจบอะเหมือนทวารการล่มสลายเนาะทุกอย่างก็พังมีแต่พังกับพัง อ่ะมาดูกันต่อที่สำรับสุดท้ายนะคะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน ข่าวสารจากพระพรหม จะบอกข่าวสารอะไรให้กับชาวราศีกันลัคนากันรู้อีกบ้างมาดูกัน รุกขเทวดาเทพเสา พรานบุญ ครอบครู พระแม่คงคา ต้องใช้ความอดทนมีเทพเสาขึ้นมาเนาะทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลาใช้ความอดทนหน่อยแบบนี้เป็นต้นนะคะการค้าการขายดีมากๆมีพานบุญขึ้นมามีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะบางคนไปเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ซื้อที่ซื้อบ้านขายที่ขายบ้าน แบบนี้ได้ด้วยนะคะบางคนแต่ส่วนใหญ่จะเน้นขายนะถ้าพานบุญขึ้นมานะคะขายบ้านได้ขายที่ได้ หรือบางคนทำเกี่ยวกับเซลล์อย่างเงี้ยจะเป็นนักขายมือทองขายจนได้รางวัลนะขายจนได้บำเหน็จพิเศษบำนาญพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่นะ นั่นแหละนะมันเป็นเรื่องของความเก่งกล้าสามารถนะคะ จะทำได้แบบนี้เป็นต้น นะแต่อย่างที่บอกแหละนะมันอาจจะต้องมี มีเหตุบางอย่างอ่ะที่ทำให้คุณต้องแบบใช้ความอดทนเห็นไหมมันจะต้องติดกับไพ่วิบากกรรมมาตลอดเวลานะชาวกันเหมือนแบบว่าชีวิตคุณพอได้จะได้ดีหรืออะไรเงี้ยก็จะต้องมีคนมาเบียดเบียนอ่ะมันเป็นอาการนั้นนะคะ นี่มีรุกขเทวดามาด้วยบางคนอาจจะได้ไปเดินป่าหรือเปล่าไปเดินป่าไปเที่ยวป่า นะคะ ไปเดินป่าไปเที่ยวป่าแต่อีกเรื่องนึงมันก็ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของบางครั้งอาจจะต้องใช้ชีวิตแบบวางตัวเป็นกลางนิดนึง แบบนี้เป็นต้นนะคะโอนเอียงไปทางแรงมากก็พัง นะเบามากก็ไม่ได้นะก็โดนเหยียบอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหมมันเหมือนแบบว่าชีวิตให้อยู่แบบกลางๆเข้าไว้อะ กลางๆแล้วชีวิตมันจะมั่นคงอยู่ไปได้เรื่อยๆนะคะ <coughs> บางคนมีเกณฑ์ไปงานไหว้ครูไปมอบตัวเป็นศิษย์อะไรแบบนี้นะจะได้รับการถ่ายทอดอะไรบางอย่างจากครูบาอาจารย์เคล็ดลับอะไรแบบเนี้ยเคล็ดลับวิธีการหรือใดๆนะสิ่งดีๆทั้งนั้นแหละสิ่งที่เป็นความเป็นสิริมงคลที่คุณอาจจะได้จากครูบาอาจารย์แบบนี้ก็ได้บางคนจริงนะไปครอบครูไปเป็น รับครูอะไรก็ไม่รู้ล่ะเนี่ย นะคะแต่สำหรับบางคนบางท่านอาจจะแค่ไปร่ำไปเรียนก็ได้แต่คุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีที่มอบความรู้เกร็ดลับเคล็ดลับพิเศษอะไรให้กับคุณ ได้เช่นกันนะคะ มีไพ่พระแม่คงคาขึ้นมานะอ๋อบางครั้งมันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการขอขมากรรมด้วยเนาะการขอขมากรรมบางคนก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะหรือว่าอาจจำเป็นต้องขอขมาเลยก็ได้ นะคะกับคนที่เราเคยทำความผิดบาปไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แบบนี้นะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าอีกมุมนึงมันก็คือในเรื่องของความชุ่มเย็นน่ะความชุ่มเย็นความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มาดูกันต่อนะคะ โอ้บูชาเทียนโอ้ ฤาษีนกเค็กเศรษฐีนวโกฏโอ้โหพญายม จบกันไปมา บูชาเทียนนี่ดีมากนะคะ มีไพ่ฤาษีนกเค็กขึ้นมา มีไพ่พญายมขึ้นมานะคะแม่หมอบอกเลยว่าอย่าทำอะไรที่มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมด สถานบันเทิงกลางคืน มั่วสุมยาเสพติดสุราเหล้าเบียร์ อบายมุข เรื่องชู้สาวนะคะได้หมดเลยนะมีพยายมขึ้นมานะคะมันเป็นการเคลียร์การตัดสิน อาจจะนำความเดือดร้อนบางสิ่งบางอย่างมาสู่คุณแบบนี้นะคะทำให้คุณเร่าร้อนทำให้คุณเดือดร้อน นะคะนี่แล้วก็ติดกับไพ่บูชาเทียนนะคะคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ดีไปเจริญไปแม่หมอบอกเลยว่าถ้าชาวราศีกันลัคนากันใครที่ประพฤติปฏิบัติเข้าบำเพ็ญเพียรเจริญสติปัญญานะแม่หมอบอกเลยว่า สภาวะธรรมไปได้ดีมากๆ จะได้รู้ธรรมเห็นธรรมอย่างที่แม่หมอพูดไปนั่นแหละนะ เรียนรู้ วัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้จะเข้าใจเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้เป็นต้น จะพบทางออกของชีวิตจะมีปัญญาสว่างไสวแม่หมอบอกเลยแม้แต่การดำเนินชีวิตก็สว่างไสว แม้แต่ว่าบางทีจะมีคนชั่วเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เดี๋ยวเขาโดนจัดการไปเอง แต่ถ้าเกิดกับการชาวราศีกันลัคนากันมันก็ไม่ได้มีใครประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหมดถูกไหมไม่มีใครแบบขาวสะอาดทั้งหมดก็มีคนชั่ว บ้างอะไรแบบนี้คนที่ยังประพฤติผิดศีลผิดธรรมอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะก็อย่าลืมนะมันมีไพ่นรกขึ้นมาระวังในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความการถูกจัดการนะคะถ้าไม่ได้แบบมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลชีวิตก็คือจะพบกับความเดือดร้อนน่ะนรกอ่ะนรกมันเป็นความร้อนมันเป็นความเล่าร้อนน่ะมันเป็นความทุกข์อ่ะทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจแบบนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย บางคนร่ำรวยมาจากสิ่งผิดกฎหมาย นะคะระวังโดนเคลียร์นะร่ำรวยมากเลยนะมาจากสิ่งผิดกฎหมายอบายมุขล้วนๆแบบนี้นะคะระวังนี่ ระวังโดนเคลียร์นะโดนคดีความโดนอะไรแบบนี้ได้ นะ แต่สำหรับคนที่ดีก็คือมีเกณฑ์ร่ำรวยล่ะมีเกณฑ์ร่ำรวยมีเงินมีทอง <coughs> แต่บางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำทานนะการสร้างทานบารมีสร้างทานใหญ่แบบนี้ก็ได้นะก็มีโอกาสที่จะได้ทำนะคะมีความอุดมสมบูรณ์จริงๆนะผีขุนน้ำขึ้นมานะความไหลลื่นความชุ่มเย็นน้ำมาอีกแล้วเห็นไหม ใครแล้วไพ่ข้างบนเป็นอะไรไพ่แห่งการฟังธรรมไพ่แห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะมันก็เหมือนกับว่าใครที่ทำคุณงามความดีนะคะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเนี่ยชีวิตจะชุ่มเย็นมากๆชีวิตจะราบรื่นชีวิตจะอุดมสมบูรณ์มากๆมันจะเป็นอาการนั้นนะคะโอเคก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะรวมไปถึงคอมเมนต์นะขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็โชคดีสวัสดีค่ะ